สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมนะครับศิรพัฒน์ เอรุดมและอาจารย์นิติกฤต กิจศรีวรนันท์นะครับในรายการเลขพลิกชีวิตครับนะอยู่กันสองคนก่อน
ไม่ต้องแปลกใจตอนนี้ก็มีกันสองคนนี่แหละ
ครับ นะฮะ นะครับรู้สึกว่าสัปดาห์หน้าน้องออยมาได้นะฮะ
หมดภารกิจแล้ว
ครับผมหมดภารกิจนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องไปจะทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ4642200นะครับสงสัยเรื่องพลังงานตัวเลขก็ SMS มานะครับขอให้บอก
ชื่อนะครับ
ชื่อนะครับ
บอกเพศด้วย
อาชีพด้วยนะครับ
อาชีพด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็บอกด้วยว่าคุณต้องการอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับด้านไหนมันจะได้ตอบให้มันตรงนะครับ
ครับ คนที่เปลี่ยนมาแล้วอยากให้ดูก็เอาเบอร์เก่ามาด้วยนะครับ7ตัวหลังพอนะฮะ
คือถ้าเกิดว่าเราบอกเบอร์เก่าเนี่ยมันจะเป็นการเปรียบเทียบได้ว่าการที่คุณมาใส่พลังงานในเบอร์ใหม่เนี่ย
ครับ
ส่งผลดีหรือเปล่าเพราะบางคน
ครับ
เอาตัวเลขมาใช้แต่ไม่ได้เหมาะกับตัวเอง
ครับ
นะครับอย่างบางเลขก็อาจจะไม่ตรงกับจริตเช่นพื้นฐานเดิมเป็นคนที่ห้าวเป็นคนที่ดุ
ครับ ครับ
นะครับอยู่ดีก็มาใช้เลขผ้าพับไว้
โอ้โห
มันก็จะกลายเป็นว่าผ้ายับยับพับไว้นะครับ
น่แสดงว่าอาจารย์จะบอกว่า
มันไม่เข้ากัน
เลขเนี่ยถึงจะมงคลจริงแต่ไม่เข้ากับตัวเองใช่ไหมครับ
คือบางทีเราไปดูสื่อดูอะไรต่างๆเรารับรู้มาเช่นว่าเราต้องไปหาเลขที่มันมี 789นะครับตามความเชื่อที่เราได้ยินมาว่ามันเป็นอย่างนี้แต่นั่นเป็นความเชื่อไม่ใช่การพิสูจน์นะครับถามว่าเริ่มต้น789เนี่ยใครเป็นคนเริ่ม
ครับ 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 อ๋อ ครับ ครับ
ผมก็บอกแล้วว่าผมเอง
น่าใช่ครับผมบอก
เป็นคนพูดเรื่องนี้เองว่าเอาเลขมาเรียงกันแบบนี้นะ
ใช่ฮะ ครับ
ส่งผลดีแบบนี้นะครับแต่ก็จะเตือนเสมอว่ามันไม่ใช่เหมาะคนทุกคน
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้แนวคิดมันเป็นการพูดแค่ว่าเลขมันดีแต่ไม่ได้ย้ำไปว่าบางคนใช้แล้วไม่สบายก็มีเพราะมันพลังงานไม่เหมาะ
ครับ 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 อันนี้ศาสตร์ของอาจารย์ก็เริ่มแพร่หลายอย่าง789หรือ ที่อาจารย์บอกว่ามีศูนย์ใน7ตัวหลังจะเร่งการเจ็บป่วยเดี๋ยวนี้ คุณอาจารย์หลายๆท่านก็ใช้ศาสตร์นี้นะมีศูนย์ใน7ตัวหลังคิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้น
แต่บางทีเราไปเข้าอินเทอร์เน็ตบางทีเจอเว็บไซต์ที่ขายเบอร์นะครับเป็นเว็บใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ยังคง นิยมเอาเลขศูนย์มาใส่ในเบอร์
ครับผม
นะครับเช่นว่าตัวเลข05ตัวเลข 04ตัวเลข 09ความหมายเวลาดูในโปรแกรมจับคู่กันแล้วมันไม่ได้เสีย
ครับ ครับครับ ครับ ครับผม
แต่ในความเป็นจริงคืออันนี้รู้จากข้อมูลที่อัปเดตแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ควรนะครับเพราะเว็บอย่างนั้นที่เขาทำมาเนี่ยเขาสถิติเก่า
ครับ ครับ
แล้วไม่มีการปรับปรุง
อาจารย์พูดดีนะสถิติเก่า
สถิติเก่าฮะ
เป็นผมพูดเนี่ยร้ายเลยนะ
จะบอกว่าหลอกลวงไง
นะฮะ ไม่ใช่ผมไม่ได้บอก จะบอกว่าไม่ศึกษาเพิ่ม ต้องศึกษาเพิ่มนะครับ
บางทีเขาสต็อกไว้เขาก็ไม่อยากเปลี่ยนนะ
โอ้อาจารย์
ต้องคิดแต่ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น
ครับผมนะฮะ
นะครับ
เพราะว่าอย่างนี้ อาจารย์เนี่ยจะศึกษาใหม่เสมออะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วสำคัญที่สุดก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นอาจารย์มาตลอดหรือถ้าคนติดตามอาจารย์นะครับ
ครับผม
จะยอมรับในการเปลี่ยนแปลงเพราะอาจารย์เองยอมรับเช่นเมื่อก่อนอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าเชื่ออาจารย์ก็ไม่ได้เคยเป็นคนเชื่อว่าเลขศูนย์อยู่ที่7ตัวหลังจะเจ็บป่วยถูกไหมฮะ
มันหาคำตอบไม่ได้
เมื่อก่อนนี้
นะครับคือเวลาเราไปอ่านตำราเขียนไว้ว่าจะเกี่ยวกับโรคพวกนี้แต่ไม่มีข้อพิสูจน์นะครับในเมื่อไม่มีข้อพิสูจน์เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่
ครับ
นะครับ
นะครับ
มันก็โชคดีตรงที่ว่าจริงๆก็คือโชคร้ายนะ
ครับ
คุณพ่อเป็นมะเร็ง
ครับ
นะครับแล้วเราถึงมารับรู้เพราะว่าชีวิตมันต้องไปเจอคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยหลายร้อยคน
ครับ ครับ
เพราะระยะเวลามันตั้ง7 เดือนกว่าคุณพ่อจะเสียชีวิตนะครับก็ต้องไปเจอสถานที่ที่มันมีคนป่วยแบบนี้อยู่จำนวนเยอะๆ
ครับ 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 ครับอาจารย์
เราไปเจอบ่อยๆสิ่งที่เราเจอคือเลขศูนย์
ครับ
นะครับจึงเป็นของให้ได้รู้ความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้
ครับ ก็เรียกว่าอาจารย์เปิดรับในสิ่งที่มันสมเหตุสมผล
ครับผม
นะครับแหมฟ้าไม่ลงโทษหรอกครับถ้าเชื่อในที่สมเหตุสม
ก็คือ
ผลนะครับ
ต้องพิสูจน์ได้
ครับผม
นะ
มาก่อนอื่นเลย ขออนุญาตนะครับนี่เลย
มีเบอร์ดีแล้วก็ต้องมีของมงคู่กันนะครับ
มีเบอร์ดี ครับนี่ เหรียญองค์ไฉสิงเอียะนะครับนี่เป็นเขาเรียกว่า
นี่ยังใกล้หมดหรือยัง
นั่นน่ะสิเขามี ยังพอมีเหลือนะ
ยังพอมีเหลือแต่ว่าตอนนี้ต้องไม่เยอะละ
ไม่มากนะครับ ไม่มากไม่เยอะนะครับ
เพราะว่าผมได้คุยกับคนที่เขาเช่าไปแล้วนะครับเขาบอกว่าเนี่ยป้าก็มีชุดหนึ่งแล้วก็อ๋อ
ครับ ครับ โอ้โห
เหรอแสดงว่าต้องไปเยอะแล้วนะ
แน่นะฮะเป็นเนื้อโลหะสองกษัตริย์นะครับสีเงินและสีทองนะฮะ มาคู่กับสร้อยข้อมือเบญจธาตุนะครับ อยู่กล่อง
ก็คือ ความหมายคือชัยสิงเงี้ยคือเรื่องเงินทอง
นี้เลย ครับผม
โชคลาภเงินทองนะครับ
ครับ ปางบุปางบุญด้วยนะจ๊ะ
คือเหรียญนี่มีสองด้าน
ครับ
ถ้าเราพลิกขึ้นมานะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นปางยืน
ครับ ครับ
ปางยืนก็จะเป็นบุญ
บุญครับ
นะครับเราจะมีปางขี่เสืออีกด้านหนึ่งก็จะเป็นบู
ครับผม
คือเราได้สองพลังเลย
น่า
นะครับมีโชคลาภมีเงินแล้วก็สุขภาพดี
นะฮะ ครับผม
นะครับ
ไปใส่ห้อยคอไว้อยู่ในออฟฟิศเริ่มมาลง
แพงไหมครับเนี่ยแพงไหมครับเนี่ยผมชักอยากได้แล้ว
899ครับ899 บาทโทรมาตอนนี้เลยข้างหน้านี่เลยครับ026294519แหมอาจารย์ก็บอกว่า02ยังมงคลเลย
ถ้าบางคนบอกเนี่ยเดี๋ยวแพงไป
ครับ
ก็เช่าไปแล้วมาแบ่งกัน
ครับผม
<laughs> โทรมาที่เบอร์นี้ครับ
นะ อีกเบอร์หนึ่งก็0992392399ครับแหมมงคลอีกเช่นกันนะครับ
จำง่ายโทรเลย
ครับผม
ในเวลานี้นะครับในช่วงที่รายการยังรันอยู่
ครับก็บอกผ่านพิธีการปลุกเสกจากพิธีเปิดขุมทรัพย์นะครับแหมเสริมดวงร่ำรวยครับ แน่นอนเลยนะฮะก็
แน่นอน คือโทรในเวลานี้นะในเวลาที่รายการ
ตอนนี้ โทรในเวลานี้ครับ
on air นะครับ
ส่ง
ถ้าคืนนี้ไม่ได้ละรายการผ่านไปละ
ครับ ครับ
โทรไปอีกทีหนึ่งช่วงเช้านะครับ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับรับรอง
ครับผม
องค์ไฉสิงเอี๊ยะไปถึงท่านแน่นะครับดูนะนี่นะฮะนะครับเอามาจารย์ เข้ามาสู่รายการของเราดีกว่าครับ นะฮะดูนี่ว่า
วันนี้ก็มีความรู้อีกแล้ว
case study นะครับ case study ผมบอกอาจารย์เอามาจากเรื่องจริงนะครับ นะฮะไม่มีแบบว่าผมไปเจอคนนั้นมาไม่ใช่อันเนี้ยเขาเจอเองพิมพ์มาเองคุยเองข้อดีของโลกออนไลน์นะอาจารย์เนาะ
<laughs>
จะนะครับมีตัวตนดูนะครับ case study เบอร์เครียดจริงจัง เขาบอกว่าเบอร์แรกเนี่ย
เบอร์เครียดแล้วก็จริงจัง
เบอร์แรก6716691นะครับเบอร์ล่าสุด0735563
เอาไหมครับเขาบอกว่าเบอร์เก่ามีเก่าเก่าธรรมดากับเก่าล่าสุด
อ๋อ เก่าล่าสุดคือ07อันนี้
073 5563
0735563 และเบอร์ใหม่ของเขาเนี่ย3244542อาจารย์ก็ถามว่าเป็นคนจริงจังทุกเรื่องไหมครับ เขาก็บอกจริงจังค่ะเป็นคนคิดมากเครียดง่ายนะฮะเปลี่ยนแล้วเบาความเครียดไหมครับเขาบอกว่าก็ดีขึ้นนะคะด้านการเงินดูราบรื่นขึ้นไม่รู้ว่าคิดตัวเองหรือเปล่า555แต่รู้สึก
จริงจังค่ะ
ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นหลังจากเปลี่ยนเบอร์ค่ะอาจารย์ว่าเบอร์ใหม่ที่หนูใช้โอเคไหมคะนี่
คือ
มันจริงๆมันเกิดจากเคสที่เขามาถามอาจารย์ว่าเบอร์ใหม่จะโอเคไหม
ใช่ครับคือการถามตอบในแฟนเพจ
นะครับ ครับ
นะครับก็เลือกที่น่าสนใจเพราะว่าพอเขา
ครับ
ขึ้นมาปุ๊บมีเบอร์เก่าเบอร์ใหม่เนี่ย
ครับ
เราวิเคราะห์ได้ว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ครับ ครับ
ก็เลยถามดูนะครับว่าจากหลักของศาสตร์ตัวเลขเนี่ยศาสตร์พลังตัวเลข
ครับ ครับ
มันบอกแล้วว่าเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปคือเขาต้องดีขึ้น
ครับ เนี่ย
ในเรื่องของจิตใจเพราะว่าตัวเลขที่ทำให้เป็นคนเครียด
ครับ
จริงจังในชีวิตเนี่ยมันดูจาก2เบอร์แรก
ครับ ครับ
นะครับสังเกตง่ายๆจะมีเลข 71นะครับ67เนี่ยคือความทุกข์เรื่องการเงินอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่71จะเป็นเรื่องของความจริงจัง ความที่ทำอะไรมัน perfect
เนาะ
ถ้าไม่สมบูรณ์แบบถ้าไม่ดีฉันไม่ทำ
โอ้จริงจังเลย
แค่คู่เดียวก็ส่งผลอย่างนี้แล้ว
ครับ
แล้วในเบอร์นั้นก็ยังมีเลข91 91ก็จะมีบุคลิกที่ว่าทำอะไรก็ต้องเลิศเลอหน่อย นะครับฉะนั้นมันค่อนข้างจะเป็นคนจริงจังละ
ครับผม
พอเบอร์ที่2เนี่ยปรากฏว่าเลขมันจับกลุ่มความทุกข์นะครับใครมี073เนี่ยจะทุกข์นะครับทุกข์แล้วก็เครียด
ครับ ครับ
นะครับเจอแต่เรื่องหนักๆยากๆแล้วทีนี้07คือการอมทุกข์
ครับ ครับ
ก็แล้วคนนี้โอ้โหเก็บกดเครียดรวมหลายๆอย่าง
ครับ
เลยถามง่ายๆว่าเปลี่ยนแล้วคุณสบายขึ้นไหม
ครับ
เขาบอกว่าความคิดของเขามันเปลี่ยนไปนะครับแรงกดดันมันเปลี่ยนแล้วก็มีชีวิตชีวา
ครับ ฮะ
เพราะว่าตัวเลขเสียๆมันถูกแทนที่ด้วยเลขดีๆเพราะเลขดีที่เขาเลือกมา3
ครับ
2 4 4 5 4 2 ความหมายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งหมด
ครับ
นะครับฉะนั้นชีวิตเขาจึงเปลี่ยนไปเขาเรียกว่าพลิกชีวิต
นะครับ น่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่ส่งข้อความกันมานะครับดูตัวอย่างนะครับเขาส่งมาแบบนี้เนี่ยฮะถูกต้องมีเบอร์เก่าแล้วก็เบอร์ใหม่นะครับบอกอาชีพบอกอะไรมา
เพื่อให้การวิเคราะห์มันชัดเจนนะครับข้อมูลน้อยไปมันไม่สามารถจะตอบอะไรได้
ครับผมจะ ครับ
นะครับ
แหมไม่ใช่ เบอร์ใหม่เป็นนักบัลเล่เลยแต่อาชีพจริงๆก่อสร้างอย่างนี้
อ่า
อาจารย์ก็วิเคราะห์ดีจ้าแต่ ไม่ได้บอกของเดิมนะฮะเอามาไหนนี้ก็ดู
อ่า
SMS ได้ก่อนนะครับอาจารย์
ก็ได้ครับได้ยินดี
นะฮะ มาเลยครับ 4642200มาแล้วนะครับตอนนี้จะขึ้นหน้าจอเลยผู้หญิงใช้คู่กันนะครับ229 2 229 4261นะครับแล้วก็36361462น่าจะเป็นเบอร์ใหม่นะครับอาจารย์
คือมองง่ายๆครับเลขมันไม่มีเสียแสดงว่าเขาเปลี่ยนมาหมดแล้วแสดงว่าดูเป็นประจำนะครับ
เป็นแม่บ้านด้วยครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็ถามว่าใช้คู่กันแล้วมันดีหรือไม่ดีหรือว่าอะไรฮะ
ครับ ก็จะใช้คู่กันงานเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสำหรับชีวิตเราไม่มีกิจกรรมเยอะนะครับ
ครับเป็นแม่บ้านฮะ
มันก็คือเลขมันใช้ได้หมด
ครับ
เพราะว่าเลขมันเป็นเลขกลุ่มที่ดีทั้งหมดนะครับค่อนข้างจะมีเน้นเสน่ห์เน้นเงิน
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้น่าจะอีกเบอร์นึงน่าจะมีเลข5เข้าไปด้วยนะครับ
ครับ
จะได้มีสติไว้คุมสตังค์ นะเพราะอันนี้คือลักษณะคือเน้นแต่เงิน
อ๋อครับผม ครับ
นะครับเงินกับเสน่ห์อย่างเดียว
แหม่
ในเมื่อคุณมี2เบอร์แล้วคุณอีกเบอร์หนึ่ง
ครับ
มามีฟังก์ชันเพิ่มในเรื่องของสติปัญญาด้วยจะยิ่งสมบูรณ์
ครับผม ครับ
นะครับถือว่าดีครับใช้คู่กันได้
ครับ